ทีเด็ดตุงเดียว ทีมฟุตบอลทีมเต็งวันที่ 21 มกราคมนะครับเข้ามาก็ฝากกด sub กดไลค์กดกระดิ่งกันด้วยทุกคนเป็นกำลังใจกัน ชอบทีมไหนก็ลองเม้นบอกกันได้ใต้คลิปนะครับฝากทุกคนด้วยครบจบทุกความมันขวาคลิป @24py นะ ดูขวาคลิปสนใจก็ ขอฝากกันด้วยนะครับโอเคเดี๋ยวเรามาเริ่มเลยวันนี้ก็เลือกมา 3 ทีมแล้วทุกคนใช่ชอบสำหรับคนดูก็ตามนั้นครับไม่มั่นก็เฉยๆไป ไม่ไหวก็ข้ามนะครับ เมื่อวานก่อนนี่ใครมีกำไรก็ยินดีด้วยนะเหมือนช่วงหลังนี้จะ ไม่ผิดหมดก็ถูกหมดนะ ก็ยินดีสำหรับหลายๆคนที่ เลือกแล้วก็มีกำไรนะฮะ วันนี้คือวันนี้นะวันก่อนคือวันก่อนนะ โอเคเดี๋ยวเรามาเริ่มเลยวันนี้เอามากี่ทีม3ทีม เหมือนเดิมตามเหตุผลตามสถิติใช่ชอบตามนั้นไม่มั่นเฉยๆโอเคไหม มาเริ่มเลยนะครับทีมแรกนะครับเอาคู่นี้ไหม เป็นทางมักเซยเจอลิเวอร์พูล ลิเวอร์พูลเจอมาร์เซยเมื่อนานมาแล้วก็ข้ามไปนะ มาร์เซยนะครับมาร์เซยก็เป็นทีมที่เล่นในรายการนี้ ก็ ดูพอได้นะครับ ตบกิลูสตบนิวคาสเซิล แต่ก็มีแพ้พวก อตาลันตาแล้วก็ลิสบอนนะครับ ถล่มอาแจ็ค 4-0 อันนี้โดยประมาณ ในบอลลีกก็โอเคนะครับประมาณ ที่2ที่3นี่แหละทุกคน อันที่3นะถูกต้องนะ ลิเวอร์พูลนะครับแหมลิเวอร์พูลนี่ขอแซวนิดนึงนะ ไม่ทายนี่ฟอร์มดีนะฮะแต่พอทายนี่สะดุดรัวๆนะ เหมือนช่วงก่อนหน้านู้นเลยที่แบบทายบ่อยๆแล้วผิดรัวๆผิดรัวๆนี่แพ้ด้วยนะ แล้วก็เห็นไหมฟอร์มก็ อีลงงงเงงนะฮะ ก็ตามนั้นตามนั้น <laughs> ด้วยความบังเอิญนะต้องเรียกว่าด้วยความบังเอิญแต่ก็บังเอิญเกินไป ลิเวอร์พูลเนี่ยแน่นอนนะว่าในรายการนี้นะถามว่าแบบไร้เทียมทานไหม ก็ต้องบอกก่อนว่ามันก็ ไม่ได้แบบถึงขั้นแบบไม่แพ้เลยมันก็ไม่ใช่นะ แพ้กาลาตาซารายแพ้แบบไม่น่าแพ้ทุกคน ชนะแฟรงก์เฟิร์ตชนะ อินเตอร์ แล้วก็ มีแพ้ PSV คือมันแพ้แบบไม่น่าแพ้จริงๆทุกคน ไอทีมที่มันควรแพ้มันก็ไม่แพ้นะ อย่างเช่นเรอัลมาดริดเงี้ย แต่ทีมที่แบบไม่ควรแพ้โอ้โหโดนยับเลยนะ 1-4 เลยนะตอนนั้นแฟนแมนยูนี่ด่ากันยับนะครับล้อกันยับนะฮะ ตอนนี้ก็เห็นมีข่าวเรื่องอาร์เนอร์นะแฟนบอลไม่พอใจก็ รอดูไปเรื่อยๆทุกคนแต่นักเตะเนี่ยถ้าเราดูกันที่ตัวหมักเซยกับตัว ลิเวอร์พูลเนี่ยตัวหมักเซยเนี่ย แต่ละตัวนี้ก็เหมือนเป็นตัวแบบเหลือๆจากทีมอื่นมารวมตัวกันแล้วก็แบบพวกทีมใหญ่ๆอ่ะ มารวมตัวกันแล้วก็ฟอร์มดีนะ ส่วนลิเวอร์พูลเนี่ยเราก็ทราบอยู่แล้วว่า ถึงแม้ว่าฟอร์มในพรีเมียร์ลีกจะยังไม่ค่อย เก็บผลได้เท่าไหร่นะครับคือเก็บได้เยอะแหละแต่ว่า มันถ้าเทียบกับเป็นลิเวอร์พูลมันน่าจะดีกว่านี้ แต่คุณเล่นสะดุดบ่อยแบบนี้นะฮะก็ไม่ค่อยน่าประทับใจใช่ไหม แล้วก็ตัวที่ลงทุนไปพวกเวียตอิกิดิเก้อีซาร์พวกนี้ มันก็น่าจะต้องแบบออกดอกผลหน่อยฟิมปองพวกนี้ใช่ไหม พองั้นถ้าถามผมนะ ผมว่าลิเวอร์พูลดีกว่าแต่จะชนะไหม คุณก็ดูตรงนี้นะครับลิเวอร์พูลเนี่ยเป็นทีมที่ในรายการนี้ ไม่เสมอนะฤดูกาลนี้ยังไม่เสมอนะ คือไม่ชนะไปเลยก็แพ้ไปเลย แล้วมาร์เซยเนี่ยก็ไม่ใช่แบบเป็นทีมที่ดูแบบใช่ไหม ไม่ได้เป็นระดับพวกกาลาตาซารายหรือ PSV ที่มาประมาทอะที่ต้องมาประมาทอะมันคือระดับพวกแฟรงก์เฟิร์ต มันเป็นระดับพวก อตาลันต้าอย่างเงี้ยมันคือระดับประมาณนั้นเลย สำหรับมาร์เซยนะผมมองว่า มาเหมือนถ้ามุมมองนะ ผมเลยมองว่าถ้าเป็นงั้นจริงไม่ชนะก็แพ้เลย 0.5 เป็น quest เด็ดขาดลิเวอร์พูลว่าผมจัดไป หลายคนบอกแต่ลิเวอร์พูลอีกแล้วนะเดี๋ยวลิเวอร์พูลกรี๊ดหรอกใจเย็นบังเอิญนะครับ <laughs> บังเอิญนะฮะก็บังเอิญเดือนพฤศจิกามาหลายปีแล้วทุกคน คนก็น่าจะจำได้นะ เพราะงั้นก็ลองพิจารณาดูนะแมนซิตี้ที่เราทายยังสะดุดอะทุกคน ปกติไม่เป็นนะแต่ปีนี้เป็นนะฮะ <laughs> โอเคมาต่อครับผมมาต่อ เอาฝากไลค์กันเพิ่มด้วยนะเมื่อกี้ชัดเจนแล้วนะลิเวอร์พูลนะ ต่อมาทีมที่2นะเอาฝากไลค์กันเพิ่มด้วยยูเวนตุสกับเบนฟิก้า เบนฟิก้าเจอยูเวนตุสล่าสุดชนะ 2-0 ก่อนหน้านั้นเจอกันในรายการยุโรปนะ UCL มาประมาณ3ครั้งล่าสุด เบนฟิก้าชนะนะครับคือทั้งที่ยูเวนตุสเก่งกว่านะแต่ว่า เบนฟิก้าชนะยูเวนตุสได้ค่อนข้างบ่อยนะครับ อาจจะเป็นที่การแก้เกมของทีมสตาฟด้วยละมั้งนะ ก็เลยทำให้แบบผลออกมาแบบนั้นหรือถ้ามองในอีกแง่นึงก็คือยูเวนตุสผิดฟอร์ม <laughs> ลองก็แล้วแต่จะมองในแง่ดีเบนฟิก้าแก้เกมเก่ง มองในแง่ร้ายก็คือยูเวนตุสผิดฟอร์ม ยูเวนตุสนะครับคุณดูแพ้ไกยารีมาล่าสุดแต่ว่าฟอร์มโอเคนะช่วงหลังนะ ฟอร์มเปรี้ยงปร้างอยู่นะครับ มาดูกันที่เบนฟิก้านะเบนฟิก้านี่แพ้ทีมเก่งนะครับคุณดูได้นะ นิวคาสเซิลไปเล่นในบ้านนิวคาสเซิลก็ไม่ง่ายใช่ไหม เชลซีโอ้โหตอนนี้เชลซีก็ฟอร์มเปรี้ยงเอาเรื่องนะครับมาเลสกาก็ ทำผลงานดีอยู่แล้วก็เจอปอร์โต้นะปอร์โต้ก็ top form มานะทุกคนในลีกโปรตุเกส วันนี้คือคุณเจอกับยูเวนตุส ในมุมผมนะผมว่ายังไงยูเวนตุสก็ดีกว่า ผมว่า 0.5 เนี่ยถ้าคุณไม่รู้จักทั้งยูเวนตุสทั้งเบนฟิก้าเนี่ย ผมว่าคนน่าจะเลือกเบนฟิก้าเยอะ คิดว่านะแต่เบนฟิก้ามัน3เกมมันแพ้มา2เกมนะทุกคน ใช่ไหมล่าสุดชนะเรียอาร์มันไม่ใช่ทีมเก่งอะทุกคน แล้วลีกเนี้ยมันเก่งอยู่แค่ประมาณ4ทีมเอง เบนฟิก้าปอร์โตลิสบอนแล้วก็บาก้านะจะเก่งอยู่ประมาณเนี้ยอาฟามาริคาวเนี่ยลองลงมาหน่อยแล้วก็มีอีกทีมหนึ่งที่ขึ้นมานะครับที่ฟอร์มดีๆเลยปกติเป็นทีมหนีตกชั้น โดยประมาณ ถ้าถามผมนะผมว่าวัดใจกันได้ ยูเวนตุส 0.5 เล่นเจ้าบ้านมีลุ้นนะครับมีลุ้น คิดว่าคงไม่ประมาทนะครับคิดว่าคงไม่ประมาท แล้วก็สุดท้ายครับสุดท้ายอันนี้ คู่นี้ผมเอามาเนี่ยคือ quest แพงไปหน่อยนะทุกคนต้องคิดดีๆนะทุกคน เวลาจะลงทุนทุกคนก็ต้องพิจารณาด้วยตัวเองทั้งหมดนะ ก็ถือว่าเป็นการวิเคราะห์ให้ฟังนะครับใครชอบก็ ขอบคุณมากกดไลค์กันด้วยนะครับ บาเยิร์นเจอกับยูนิยงแซงกิลูสทุกคนน่าจะทราบใช่ไหมว่าแซงกิลูสเป็นทีมสายเกมลุกนะ ดูกี่ทีก็เกมลุกนะครับตอนผมแบบบังเอิญดูพวกรายการ ยุโรปที่แบบไม่ได้เป็นทีมใหญ่พวก กิลูสเจอ กาลาตาสลายเงี้ยกิลูสเจอแอตมาดริดเงี้ย กิลูสเจออินเตอร์เงี้ยคือแบบมันกล้าเปิดใส่ทุกทีมเลย คือมันเป็นทีมที่เก่งมากๆในลีกเบลเยียมอ่ะมันก็เลยแบบกล้าใส่ทุกทีม แล้วพอมาเล่นในรายการยุโรปคือมาตรฐานในลีกเบลเยียมกับ ในลีกยุโรปอ่ะมันลีกเบลเยียมอ่ะมันไม่ได้เก่งขนาดนั้นนะครับ คือถ้าเทียบลีกเบลเยียมเนี่ยผมว่าพวกลีกตุรกีลีก ฮอลแลนด์เงี้ยฝรั่งเศสโปรตุเกสยังเก่งกว่าด้วยนะ เบลเยียมก็แบบลองลงมาพอประมาณหนึ่งอ่ะ ประมาณตอนนี้ก็อยู่ที่ประมาณลีกประมาณ พวกลีกเช็กลีกพวก สวิตเซอร์แลนด์อ่ะคือความสามารถอ่ะผมให้เก่งกว่านิดนึงด้วย แต่ว่าแบบถ้าเทียบแบบมันเป็นรองนะครับเป็นรอง มันไม่ได้เหมือนสมัยก่อนที่อันเดอร์เลสมาแล้วฟอร์มดีมากอ่ะ แบบเฮ้ยใครเจออาจจะมีโอกาสพลิกล็อกได้เงี้ยมันไม่ใช่ไง กิลูสอ่ะมันเป็นทีมสายเกมลุกนะครับซึ่งถ้าเกิดว่าคุณเป็นทีมสายเกมลุก แล้วคุณแบบมาเจอกับทีมที่มันแบบ เป็นหนึ่งในทีมอันตรายระดับยุโรปอ่ะ ถ้าใครไปเล่นในบ้านเขาอ่ะ แล้วแบบมีโอกาสเละอ่ะแล้วคุณไปเล่นเกมลุกผมว่ามันมีโอกาสจะแบบเนี่ย 8-1 แบบเจอโบบวกเงี้ยหรือจะเจอแบบไฟบวกเงี้ยเกมลุกก็โดนไป6-2นะ ใช่ไหมเลเวอร์คูเซ่นเนี่ยก็โดนไป 3-0 นะครับขับบลูซเนี่ยขับบลูซเนี่ยก็โดนไป 4-0 ทุกคนเห็นไหมขับบลูซนี่ก็มาจาก เบลเยียมนะทุกคน เชลซีเงี้ยสายเกมลุกมาเลสกาก็โดนไป 3-1 ใช่ไหม ไลซิกเนี่ยสายเกมลุกเปิดหัวใส่กันไง 6-0 นะครับผม เห็นไหม เอาเรื่องอะแต่ว่า ถ้าเกิดว่ามันแน่จริงเนี่ยมันก็มีแบบ ชนะ 3-1 ชนะบาเยิร์นนะนานๆทีทุกคนนานๆที ถามผมนะผมว่ากิลูสเนี่ย ไม่น่าจะไหว คือชนะ PSV ชนะกาลาตาสลายแล้วไงต่อ PSV กับกาลาตาสลายเนี่ยผมถือว่าอยู่ในเกรด tier ลีกคล้ายๆใกล้ๆกันนะ กับเบลเยียมนะครับใกล้ๆกัน แต่ของเยอรมันเนี่ยมันคือขึ้นมาอีกระดับหนึ่งไปแล้วอะ แล้วก็แพ้แอตมาดริด แอตมาดริดถ้าเทียบเจอบาเยิร์นแอตมาดริดก็เป็นรอง ในมุมผมถือว่าเป็นรองแอตมาดริดอะแอตมาดริดถือว่าเป็นรองบาเยิร์น เจอมาร์เซยก็ คาบ้านนะครับแต่ว่าเป็นสนามกลาง 3-2 เห็นไหม อันนี้สนามกลางก็ 4-0 นะโดนอินเตอร์ไป 4-0 นะ เจอนิวคาสเซิลไป 4-0 นะครับนิวคาสเซิลนี่ก็ฟอร์มขึ้นขึ้นลงลง ผมว่าวันนี้น่าจะใส่กันยับน่าจะ ใส่กันเละแน่นอน คือสูงมีโอกาสแต่ถ้าถามว่าทีมไหนจะมีโอกาสจะชนะนะ ผมตอบว่าบาเยิร์นนะครับผมว่าน่าจะ 4-0 4-1 อ่ะ หรือ 5-1 5-0 ประมาณนั้นนะ วัดใจกันได้นะวัดใจกันได้นะต่อให้ตัวจริงผสมสำรองอะไรยังไงก็ตามผมว่า ด้วยระบบทีมด้วยหลายๆอย่างนะผมว่าลุ้นชนะได้ แล้วบาเยิร์นเนี่ยตอนนี้ ถ้าคุณดูจากคะแนนนะ ตารางตอนนี้ คือมันก็เหมือนกันเป็นการแบบชิงอันดับหนึ่งของตาราง รายการ UCL ด้วยนะ ก็ตอนนี้ที่1อาร์เซนอลเนาะที่2ก็คือบาเยิร์น ที่3รวมก็เป็นพวกปารีสแมนซิตี้อาตาลันตาถ้าด้วยคะแนนนะ ผมเลยมองว่าเอาถ้าเป็นงั้นจริง บาเยิร์นน่าจะลุ้นถ้าถามผมว่าบาเยิร์นน่าจะลุ้น บาเยิร์นครับผมว่า3ประมาณ 4-0 4-1 5-0 บาเยิร์นครับจัดไป โอเคนะครับประมาณนี้ดีกว่าเนาะก่อนจากกันไปก็ ฝากกันอีกรอบนะ @24py นะครบจบทุกความมันก็ดูขวาคลิปนะสนใจฝากด้วยนะครับทุกคน มีทีมที่คุณชอบก็ลองเม้นบอกกันได้ แล้วก็ใครที่จะลงทุนอันนี้ผมบอกก่อนนะว่ามันเป็นเรื่องส่วนตัวนะ ก็พิจารณาดีๆทุกคน ถ้าเกิดว่าไม่ไหว ก็พักก่อนนะครับแต่ถ้าเกิดว่าใคร เรื่อยๆไปต่อได้ก็ตามนั้นครับใครที่มีโชคเรื่อยๆวันก่อนๆหน้าก็ยินดีด้วยนะ โอเคนะครับคนในช่องนี้ใครกดไลค์กันวันนี้ คืนนี้ลงทุนขอมีกำไรให้ผมนะสวัสดีครับ